ไปหาพี่เต้ มาจับมือด้วยเดี๋ยวล้ม Happy Birthday วันเกิดใคร
ใครวะ
วันเกิดใคร
ใครวะ
วันเกิดใครนะ
ยังคะ
ยังค่ะ
อาบน้ำยังคะ
เอาวิ่งเลยวิ่งเลยตึ๊ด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  วันเกิดใคร
ไหนอาบน้ำยังคะ
Happy Birthday ให้พี่เต้ วันเกิดใคร
ง่ายกว่าเยอะ ชิว เหมือนที่ไหน
Happy Birthday ดิ อ๋อเต้เต้เปิดให้ให้หน่อยดิ Happy Birthday เขาตั้งใจเนี่ย เขาจะมาร้องให้ฟัง อ่ะนั่งกับพุทธป่ะ นั่งกับพุทธอ่ะ
มามานั่งกับย่ามามาเร็ว
อ่ะ birthday หน่อย birthday หน่อย
นมใคร ฮะ นมชัน
อ่ะเอาหน่อย
มาชันชันมานั่งกับย่ามาเร็ว
เอาไปนั่งใกล้ๆพี่เต้เอาเอาเอาแก้วนี่ออก
เออว่าพี่ก้องทำงานอยู่โรงพยาบาล
อ่ะ อ่ะ
ก็มันรู้ไงว่าใครเล่นได้
เอาหนูหนูก็ร้องด้วยดิ
Happy birthday to you
เขาอยู่โรงพยาบาลไหน
Birthday ใครอ่ะฉันต้องบอกด้วยสิ
เอาเลย
Happy
เอาดิทำงานโรงพยาบาลเลยอยู่โรงพยาบาล
ทำงานอะไรวะ
เห็นเขาเห็นเขาขับไอ้ที่คอยแบบว่าเอาของไปส่งใน
เต้ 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 เต้
Happy birthday
ไอ้เหี้ยกูเข้าโรงพยาบาล
ได้เจอเขา
ไอ้สัตว์กูไม่เจอเลยกูตัวใครมาเนี่ย
เอาแผ่น
เข้าแล้วนี่
แต่หมดแล้วเหรอ
ฉันเอาแผ่นใน
ในหม้อ เอาไว้ในหม้อ
ปีกไก่ปีกไก่
ฉันเอาฉันฉันเอาไปเจอชูอยู่ให้
หืม
พี่นัทไม่เจอ
ไป
ฉันเอา
แกงในหม้อเหรอ
ไอ้แน็กมันเตะบอลนะ ไม่รู้จักไอ้แน็ก